สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเก้า ฉวิวัฏฏญาณนิเทศ แสดงญาณในการหลีกออกหกอย่าง สี่สิบสี่ ปัญญาที่มีกุศลธรรมเป็นใหญ่ ชื่อว่า สัญญาวิวัฏฏญาณ ญาณในการหลีกออกจากอกุศลด้วยสัญญา ปัญญาที่มีกุศลธรรมเป็นใหญ่ ชื่อว่า สัญญาวิวัฏฏญาณ เป็นอย่างไร คือปัญญาที่มีเนกขมมะการออกจากกามเป็นใหญ่ ย่อมหลีกออกจากกามฉันทะ ความพอใจในกาม ด้วยสัญญา ความหมายรู้ เพราะฉะนั้น ปัญญาที่มีกุศลธรรมเป็นใหญ่ จึงชื่อว่า สัญญาวิวัฏฏญาณ ปัญญาที่มีอพยาบาทความไม่พยาบาทเป็นใหญ่ ย่อมหลีกออกจากพยาบาทความคิดร้ายด้วยสัญญา เพราะฉะนั้น ปัญญาที่มีกุศลธรรมเป็นใหญ่ จึงชื่อว่า สัญญาวิวัฏฏญาณ ปัญญาที่มีอาโลกสัญญาความหมายรู้ในนิมิตแห่งแสงสว่างเป็นใหญ่ ย่อมหลีกออกจากถีนมิทะความหดหู่ด้วยสัญญา เพราะฉะนั้น ปัญญาที่มีกุศลธรรมเป็นใหญ่ จึงชื่อว่าสัญญาวิวัฏฏญาณ ปัญญาที่มีอวิเคปะความไม่ฟุ้งซ่านเป็นใหญ่ ย่อมหลีกออกจากอุทธัจจะความฟุ้งซ่านด้วยสัญญา เพราะฉะนั้น ปัญญาที่มีกุศลธรรมเป็นใหญ่ จึงชื่อว่าสัญญาวิวัฏฏญาณ ปัญญาที่มีธรรมววัฏฐานความกำหนดธรรมเป็นใหญ่ ย่อมหลีกออกจากวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยด้วยสัญญา เพราะฉะนั้น ปัญญาที่มีกุศลธรรมเป็นใหญ่ จึงชื่อว่าสัญญาวิวัฏฏญาณ ปัญญาที่มีญาณความรู้เป็นใหญ่ ย่อมหลีกออกจากอวิชชาความไม่รู้ด้วยสัญญา เพราะฉะนั้น ปัญญาที่มีกุศลธรรมเป็นใหญ่ จึงชื่อว่าสัญญาวิวัฏฏญาณ ปัญญาที่มีปามุชะความปราโมทย์เป็นใหญ่ ย่อมหลีกออกจากอรติความไม่ยินดีด้วยสัญญา เพราะฉะนั้น ปัญญาที่มีกุศลธรรมเป็นใหญ่ จึงชื่อว่าสัญญาวิวัฏฏญาณ ปัญญาที่มีปฐมฌานเป็นใหญ่ ย่อมหลีกออกจากนิวรณ์ สิ่งกั้นจิตไม่ให้ก้าวหน้าในคุณธรรม ด้วยสัญญา ปัญญาที่มีอรหัตมรรคเป็นใหญ่ ย่อมหลีกออกจากกิเลสทั้งปวงด้วยสัญญา เพราะฉะนั้น ปัญญาที่มีกุศลธรรมเป็นใหญ่ จึงชื่อว่าสัญญาวิวัฏฏญาณ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาที่มีกุศลธรรมเป็นใหญ่ ชื่อว่าสัญญาวิวัฏฏญาณ สี่สิบห้า ปัญญาในธรรมเป็นเหตุหลีกออกจากสภาวะต่างๆ ชื่อว่า เจโตวิวัฏฏญาณ ญาณในการหลีกออกจากอกุศลด้วยการคิดถึงกุศล ปัญญาในสภาวะต่างๆชื่อว่าเจโตวิวัฏฏญาณเป็นอย่างไร คือกามฉันทะความพอใจในกามเป็นสภาวะต่างๆ เนกขัมมะการออกจากกามเป็นสภาวะเดียว เมื่อพระโยคาวจรคิดถึงเนกขัมมะที่เป็นสภาวะเดียว จิตย่อมหลีกออกจากกามฉันทะ เพราะฉะนั้นปัญญาในสภาวะต่างๆจึงชื่อว่าเจโตวิวัฏฏญาณ พยาบาทความคิดร้ายเป็นสภาวะต่างๆอพยาบาทความไม่พยาบาทเป็นสภาวะเดียว เมื่อพระโยคาวจรคิดถึงอพยาบาทที่เป็นสภาวะเดียว จิตย่อมหลีกออกจากพยาบาท เพราะฉะนั้นปัญญาในสภาวะต่างๆจึงชื่อว่าเจโตวิวัฏฏญาณ ถีนมิทะความหดหู่เป็นสภาวะต่างๆอาโลกสัญญาความหมายรู้ในนิมิตแห่งแสงสว่างเป็นสภาวะเดียว เมื่อพระโยคาวจรคิดถึงอาโลกสัญญาที่เป็นสภาวะเดียว จิตย่อมหลีกออกจากถีนมิทะ เพราะฉะนั้นปัญญาในสภาวะต่างๆจึงชื่อว่าเจโตวิวัฏฏญาณ ละถึง กิเลสทั้งปวงเป็นสภาวะต่างๆ อรหัตมรรคเป็นสภาวะเดียว เมื่อพระโยคาวจรคิดถึงอรหัตมรรคที่เป็นสภาวะเดียว จิตย่อมหลีกออกจากกิเลสทั้งปวง เพราะฉะนั้นปัญญาในสภาวะต่างๆจึงชื่อว่าเจโตวิวัฏฏญาณ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในสภาวะต่างๆชื่อว่าเจโตวิวัฏฏญาณ สี่สิบหก ปัญญาในการอธิษฐาน ชื่อว่าจิตตวิวัฏฏญาณ ญาณในการหลีกออกจากอกุศลด้วยกุศลที่อธิษฐาน ปัญญาในการอธิษฐานชื่อว่าจิตตวิวัฏฏญาณเป็นอย่างไร คือพระโยคาวจรเมื่อละกามฉันทะความพอใจในกาม ย่อมอธิษฐานจิตด้วยอำนาจแห่งเนกขัมมะการออกจากกาม เพราะฉะนั้นปัญญาในการอธิษฐานจึงชื่อว่าจิตตวิวัฏฏญาณ เมื่อละพยาบาทความคิดร้ายย่อมอธิษฐานจิตด้วยอำนาจแห่งอพยาบาทความไม่พยาบาท เพราะฉะนั้นปัญญาในการอธิษฐานจึงชื่อว่าจิตตวิวัฏฏญาณ เมื่อละถีนมิทะความหดหู่ย่อมอธิษฐานจิตด้วยอำนาจแห่งอาโลกสัญญาความหมายรู้ในนิมิตแห่งแสงสว่าง เพราะฉะนั้นปัญญาในการอธิษฐานจึงชื่อว่าจิตตวิวัฏฏญาณ ละถึง เมื่อละกิเลสทั้งปวงย่อมอธิษฐานจิตด้วยอำนาจแห่งอรหัตมรรค เพราะฉะนั้นปัญญาในการอธิษฐานจึงชื่อว่าจิตตวิวัฏฏญาณ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการอธิษฐานชื่อว่าจิตตวิวัฏฏญาณ สี่สิบเจ็ด ปัญญาในธรรมที่ว่างชื่อว่าญาณวิวัฏฏญาณ ญาณในการหลีกออกจากอกุศลด้วยความรู้ ปัญญาในธรรมที่ว่างชื่อว่าญาณวิวัฏฏญาณเป็นอย่างไร คือเมื่อพระโยคาวจรรู้ชัดและเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่า จักขุว่างจากอัตตา จากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา จากความเที่ยง จากความยั่งยืน จากความคงที่ หรือจากความไม่แปรผันเป็นธรรมดา ญาณย่อมหลีกออกจากความยึดถือในกาม เพราะฉะนั้น ปัญญาในธรรมที่ว่างจึงชื่อว่าญาณวิวัฏฏญาณ เมื่อพระโยคาวจรรู้ชัดและเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่า โสตะว่าง คานะว่าง ชิวหาว่าง กายว่าง มโนว่างจากอัตตา จากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา จากความเที่ยง จากความยั่งยืน จากความคงที่ หรือจากความไม่แปรผันเป็นธรรมดา ญาณย่อมหลีกออกจากความยึดถือในกาม เพราะฉะนั้น ปัญญาในธรรมที่ว่างจึงชื่อว่าญาณวิวัฏฏญาณ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในธรรมที่ว่าง ชื่อว่าญาณวิวัฏฏญาณ สี่สิบแปด ปัญญาในความสละชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ ญาณในการหลีกออกจากอกุศลด้วยการสละ ปัญญาในความสละชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณเป็นอย่างไร คือพระโยคาวจรสละกามฉันทะความพอใจในกามด้วยเนกขัมมะการออกจากกาม เพราะฉะนั้นปัญญาในความสละจึงชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ สละพยาบาทความคิดร้ายด้วยอพยาบาทความไม่พยาบาท เพราะฉะนั้นปัญญาในความสละจึงชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ สละถีนมิทะความหดหู่ด้วยอาโลกสัญญาความหมายรู้ในนิมิตแห่งแสงสว่าง เพราะฉะนั้นปัญญาในความสละจึงชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ สละอุทธัจจะความฟุ้งซ่านด้วยอวิเคปะความไม่ฟุ้งซ่าน เพราะฉะนั้นปัญญาในความสละจึงชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ สละวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยด้วยธรรมววัฏฐานความกำหนดธรรม เพราะฉะนั้นปัญญาในความสละจึงชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ สละกิเลสทั้งปวงด้วยอรหัตมรรค เพราะฉะนั้นปัญญาในความสละจึงชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าปัญญาในความสละชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ สี่สิบเก้า ปัญญาในสภาวะแท้ชื่อว่าสัจจวิวัตญาณ ญาณในการหลีกออกจากภาวะที่ไม่แท้ด้วยภาวะที่แท้ ปัญญาในสภาวะแท้ชื่อว่าสัจจวิวัตญาณเป็นอย่างไร คือพระโยคาวจรเมื่อกำหนดรู้สภาวะที่บีบคั้น สภาวะที่ปัจจัยปรุงแต่ง สภาวะที่ทำให้เดือดร้อน สภาวะที่แปรผันแห่งทุกข์ย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นปัญญาในสภาวะแท้จึงชื่อว่าสัจจวิวัตญาณ เมื่อละสภาวะที่ประมวลมา สภาวะที่เป็นเหตุ สภาวะที่เกี่ยวข้อง สภาวะที่พัวพันแห่งสมุทัย ย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นปัญญาในสภาวะแท้จึงชื่อว่าสัจจวิวัตญาณ เมื่อทำให้แจ้งสภาวะที่เป็นเครื่องสลัดออก สภาวะที่เป็นวิเวก สภาวะที่เป็นอสังขตะ สภาวะที่เป็นอมตะแห่งนิโรธ ย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นปัญญาในสภาวะแท้จึงชื่อว่าสัจจวิวัตญาณ เมื่อเจริญสภาวะที่นำออก สภาวะที่เป็นเหตุ สภาวะที่เห็น สภาวะที่เป็นใหญ่แห่งมรรค ย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นปัญญาในสภาวะแท้จึงชื่อว่าสัจจวิวัตญาณ สัญญาวิวัต เจโตวิวัต จิตตวิวัต ญาณวิวัต วิโมกขวิวัต สัจจวิวัต พระโยคาวจรเมื่อหมายรู้ย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าสัญญาวิวัต เมื่อคิดย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าเจโตวิวัต เมื่อรู้แจ้งย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าจิตตวิวัต เมื่อกระทำญาณย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าญาณวิวัต เมื่อสละย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าวิโมกขวิวัต ย่อมหลีกไปในสภาวะแท้ เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าสัจจวิวัต ในขณะแห่งมรรคใดมีสัญญาวิวัต ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีเจโตวิวัต ในขณะแห่งมรรคใดมีเจโตวิวัต ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีสัญญาวิวัต ในขณะแห่งมรรคใดมีสัญญาวิวัต เจโตวิวัต ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีจิตตวิวัต ในขณะแห่งมรรคใดมีจิตตวิวัต ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีสัญญาวิวัต เจโตวิวัต ในขณะแห่งมรรคใดมีสัญญาวิวัต เจโตวิวัต จิตตวิวัต ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีญาณวิวัต ในขณะแห่งมรรคใดมีญาณวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีสัญญาวิวัฏเจโตวิวัฏจิตตวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใดมีสัญญาวิวัฏเจโตวิวัฏจิตตวิวัฏญาณวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีวิโมกขวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใดมีวิโมกขวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีสัญญาวิวัฏเจโตวิวัฏจิตตวิวัฏญาณวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใดมีสัญญาวิวัฏเจโตวิวัฏจิตตวิวัฏญาณวิวัฏวิโมกขวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีสัจจวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใดมีสัจจวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีสัญญาวิวัฏเจโตวิวัฏจิตตวิวัฏญาณวิวัฏวิโมกขวิวัฏ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในสภาวะแท้ชื่อว่าสัจจวิวัตญาณ ชวิวิวัตตญาณนิเทศที่สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเก้าจบ